ค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ เอ่อ เรื่องราวที่ว่า นุกจะเล่านะคะ ที่ว่า เอ่อ แม่แมวอะค่ะ จริงๆแล้วแม่แมวอะเขาไม่ได้มาคลอดลูกที่บ้านเพื่อนหรอกค่ะ เขาตอนแรกเขามาด้อมๆมองๆ กิน กินมาเข้ามาใน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร มาดูลาดราวอะ มาดูลาดราวที่ห้องของเพื่อนข้างบนบ้านนะคะ ว่ามันเป็นอะไร มันยังไง มันน่าอยู่ไหม มัน เขานุกคิดนะ นุกเมินประเมินเหตุการณ์เนาะ มาบ่อยๆทีนี้เพื่อนบอกว่ามีแมวมาที่บ้านบ่อยๆ แมวตัวเมียออกสีดำๆนะคะ นุกก็เลยคิดตั้งข้อสังเกตว่าถ้าไม่มาหาที่คลอดลูกก็มาหาอาหารกิน ก็เลยให้อาหารเพื่อนไปไว้เทให้แมว เอาไว้เทไปวางไว้บนจุด บนจุดหนึ่งอยู่บนบ้านนะคะ บนหลังคาบ้านน่ะ ที่มันเป็นบ้านสองชั้นแล้วมันจะมีหลังคาตรงหน้าต่าง เขาก็ เขาก็กินนะคะ กิน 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 แล้วก็วันหนึ่งมันเพื่อนบอกว่าได้ยินเสียงลูกแมวร้อง เราก็คิดว่าเขามาคลอดลูก เราก็คิด คิดอย่างนั้นเลยว่าเขามาคลอดลูกอยู่ในตู้เสื้อผ้าที่ไม่ใช้ จริงๆแล้วไปไปมามาลูกก็ร้องหนักเข้า หนักเข้า แม่แมว แม่แมวหายไป แม่แมวหายไป ก็สันนิษฐานเอาเองว่า หนึ่ง อาจจะเป็นอันตรายอะไรแล้วกลับมาไม่ได้ สอง อาจจะ อาจจะทิ้งลูกไป มีสองอย่างนี้นะคะ แล้วก็เนี่ย เนี่ย ลูกเขาเนี่ย ถ้าเขามาคลอดที่นี่มันไม่ใช่โตขนาดนี้นะคะ มันจะไม่โตขนาดนี้ เพราะว่าเพื่อนเพิ่งได้ยินเสียงแมวร้องเมื่อวันที่ สิบหก สิบเจ็ด นี่เอง ก็แสดงว่าเขาคาบลูกมาจากที่อื่นนะคะ เพื่อนก็ทำอะไรไม่เป็น ทำอะไรไม่ถูก ก็ ก็เลยให้มาเอากรงพับ อ่า สีแดงที่ อ่า แม่ไฝเขานอนเป็นประจำอะ หลังจากไปทำหมันมา ก็เลยให้เอามา ให้เอามาใส่น้องไว้ก่อน นี่ตอนนี้ยังไม่มีกรงนะคะเนี่ย น้องสามตัวนะคะ สามตัวลูกเขาเป็นออก เป็นออกสลิดหมดนะคะ ออกสลิดหมด นุกก็ ก็เมื่อวานนี้ค่ะ เมื่อวานเพื่อนก็มาเอากรงมาเอาอาหารเปียกไปแต่เช้า เพราะว่าบ้านเพื่อนจะเป็นอะไรที่ เอ่อ ไกลเกินเที่ยงนะคะ ไกลเกินเที่ยง ไม่มีร้านสะดวกซื้อ ไม่มีอาหารเปียก ไม่มีอาหารแมว ไม่มี ไม่มีนะคะ ไม่มี เขาก็เลยต้องมาเอากับนุกนะคะ เอากับนุกไป นุกก็เอาให้ เอาอาหารเปียก เอาอาหารเม็ดแมวเด็ก แล้วก็เอากรง เอากระบะทราย เอาทรายให้นะคะ ก็เขาก็เลี้ยงไว้บนบ้านนะคะ เขาเลี้ยงไว้บนบ้าน เขาก็กลุ้มใจว่า คือพ่อกับแม่เขาไม่ ไม่ ไม่อยากให้เลี้ยงอะค่ะ เพราะว่า เพราะว่าคนแก่เนาะ คนแก่เขาจะคิดอะไรไปหลายๆอย่าง คือคนแก่ไม่ชอบแมว ไม่อยากเลี้ยงแมวเนี่ย เขาก็กลัวว่าพ่อแม่เขาจะเอาไปทิ้งเนี่ย ก็เลย อ่า วางแผนว่า เป็นแมวนุกเองให้ฝากไว้ก่อน เขาจะได้ไม่เอาไปไหนนะคะ เขาจะได้ไม่เอาไปไหน ก็น่าสงสารนะคะ น่าสงสาร คือเพื่อนก็ดูแลไว้อะ เพื่อนก็ดูแลไว้ เอาไว้บนบ้านนะคะ บ้านเขาเป็นสองชั้น ข้างบนเป็นบ้านไม้ ข้างล่างเป็นปูน คือข้างบนเขาจะอยู่คนเดียวนะคะ เพื่อนจะอยู่คนเดียว แต่ตอนนี้น้อง คือตอนที่แม่เขาไปใหม่ๆ ที่เขาแม่เขาไม่กลับมา แมวร้องมากค่ะ แมวร้องมาก เพื่อนบอกว่าแมวร้องมาก แมวร้องหาแม่ ทั้งหิวอ่ะ ทั้งหิวอ่ะ แต่ตอนนี้ก็นุกก็ได้เอาอาหารเปียกให้แล้ว แล้วก็เอากรงให้อยู่ กรง กรง เป็นกรงพับ กรงผ้านะคะ ให้อยู่แล้วนะคะ ก็ดีขึ้นนะคะ ได้กินอาหารอิ่ม เขาก็คงจะคิดถึงแม่เขาอยู่อะค่ะ นมแพะก็เอาให้กินอยู่นะคะ เอาให้กินอยู่ เนี่ย เนี่ย ตอนที่แม่ไปใหม่ๆเนี่ย ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรร้องหาแม่ เพื่อนก็เลยถ่ายคลิปมาให้ดู แต่ตอนนี้เพื่อนเอากรง เอาอาหารเปียก เอาอาหารเม็ดไปแล้วนะคะ แล้วนุกก็ได้ เพื่อนก็ได้ส่งวิดีโอมาให้ดูว่าเขาตอนนี้เขาอะ นอน นอนหลับสบายแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ